สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูอ้อม นางสาวชวนพิษ ภักดีพินิจ นักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูนะคะ วันนี้เด็กๆมาพบกับครูอ้อมในหน่วยเชียงใหม่บ้านเราค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะไปเริ่มทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะกันค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ ให้เด็กๆลุกขึ้นยืนได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เด็กเอามือแนบลำตัวและก้าวขาออกเล็กน้อยนะคะ ให้เหมือนครูอ้อมเลยนะคะ หลังจากนั้นให้เด็กๆนะคะ ก้มตัวลงไปและเอามือสองมือนะคะ แตะหัวเข่านะคะ เราจะนับ หนึ่งถึงสิบ ถ้าเด็กๆทำท่าเหมือนครูอ้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มนับกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เก่งมากค่ะ กลับมายืนในท่าตรงนะคะ ท่าต่อไปค่ะ เราจะเอามือประสานกันแบบนี้ และเหยียดไปข้างหน้านะคะ นับ หนึ่งถึงสิบ เหมือนกันค่ะ ถ้าเด็กๆทำแล้ว เรามาเริ่มนับกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อไปนะคะ ให้เด็กย้ายแขนลงมาข้างล่างค่ะ แบบนี้เลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ หลังจากที่เราอบอุ่นร่างกายกันไปแล้วนะคะเด็กๆ ครูอ้อมจะให้เด็กๆนะคะ ไปเตรียมร่มนะคะ ร่มแบบไหนก็ได้นะคะ ตามที่คุณครูอ้อมขึ้นรูปให้เลยนะคะ แล้วคุณครูอ้อมนะคะ จะให้เด็กๆนำมาประกอบเพลง โอละหนอเชียงใหม่นะคะ ทำท่าทางที่เด็กอยากทำเลยนะคะ โดยเราต้องถือร่มด้วยแล้วก็ทำท่าทางประกอบไปด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ
โอโอโอละนอโอละนอเจียงใหม่น้ำอกน้ำใจหลั่งไหลถึงแม่ปิงโอโอโอละนอโอละนอเจียงใหม่อากาศสดใสอยู่ที่เวียงพิง โอละนอแม่แอวกันนอโอละนอแม่แอวกันนอละโอ เจิญเจิญมาแอวถ้าจะมาเรียกกันมาแพนด้าก็อยู่ที่เจียงใหม่ ดอยอินทนนท์น้ำตกสูงใหญ่อยู่บ่ไกลต้องขัดใจมาแอวกัน มีดอยสุเทพและครูบาศรีวิชัยกราบไหว้ได้ที่เจียงใหม่ ถ้าไผได้มาแอวจะม่วนออกม่วนใจ คนเมืองเจียงใหม่ใจดี โอโอโอละนอโอละนอเจียงใหม่น้ำอกน้ำใจหลั่งไหลถึงแม่ปิง โอโอละนอโอละนอเจียงใหม่อากาศสดใสอยู่ที่เวียงพี ตีบ่อสร้างขายจ้องมากมาย แวะไปน้ำพุฮ้อนเจียงใหม่ ไม้แกะสลักอยู่ที่บ้านถวายวัวลายมีเงินสลุงขัน ตีดอยสะเก็ดปลูกต้นเมียงต้นชา แล้วมาทำเจียงดาวเจียงใหม่ ผ้าสิ้นตีนจกที่แม่แจ่มงามลาย มาเร็วเข้ามามาเลือกกัน โอโอโอละนอโอละนอเจียงใหม่น้ำอกน้ำใจหลั่งไหลถึงแม่ปิง โอโอโอละนอโอละนอเจียงใหม่อากาศสดใสอยู่ที่เวียงพี แคบหมูรสเด็ดกินกับน้ำพริกหนุ่มชวนชิมได้ที่เจียงใหม่ แกงฮังเลแกงแค่หางไว้ไผ่ได้ลองต้องว่าลำแต่แต่ น้ำพริกอ่องข้าวซอยเมืองเหนือ อยากชิมต้องมาที่เจียงใหม่ ของกินล้ำล้ำมีปลาละมากมาย รับรองถูกใจทุกท่าน โอโอโอละนอโอละนอเจียงใหม่น้ำอกน้ำใจหลั่งไหลถึงแม่ปิงโอโอโอละนอโอละนอเจียงใหม่อากาศสดใสอยู่ที่เวียงพี โอละนอแม่แอวกันเนอโอละนอแม่แอวกันเนอละโอละนอแม่แอวกันเนอ โอละนอแม่แอวกันเนอโอละนอแม่แอวกันเนอละโอละนอแม่แอวกันเนอ
ค่ะเด็กๆ หลังจากนั้นนะคะ ให้เด็กยืนในท่าตรงค่ะ เดี๋ยวเราจะมาผ่อนคลายกล้ามเนื้อด้วยการหมุนหัวไหล่กันนะคะ ให้เด็กเอามือสองข้างนะคะ แตะหัวไหล่ค่ะ แล้วก็หมุนไปข้างหน้าเลยนะคะ เราจะนับ สิบ ครั้งเหมือนกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปค่ะ ให้เด็กเอามือนะคะ วางไว้ตรงขมับของตัวเองเหมือนคุณครูอ้อมเลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นให้เด็กนวดเบาๆนะคะ เราจะรู้สึกผ่อนคลาย รู้สึกสบายมากๆเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เด็กเอามือบีบแขนเบาๆนะคะ โดยเริ่มจากมือข้างซ้ายนะคะ ไปบีบแขนข้างขวานะคะ แล้วสลับกันค่ะ เอามือข้างขวาบีบแขนข้างซ้ายนะคะ กลับมายืนในท่าตรงได้ค่ะ เด็กๆคะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มทำกิจกรรมต่อไป เดี๋ยวเราจะมาเตรียมความพร้อมด้วยกิจกรรมเบรนยิมนะคะ แตะหูแตะจมูกนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เอามือนะคะ มือข้างขวานะคะ จับจมูกไว้ และเอามือข้างซ้ายจับหูไว้แบบนี้นะคะ โดยลักษณะของมือนะคะ เราต้องไขว้กัน แล้วหลังจากนั้นนะคะ ให้เด็กๆสลับข้าง โดยเอามือซ้ายจับจมูกและมือขวาจับหูนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ เราจะทำกันทั้งหมด สิบ ครั้ง เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไหนเด็กๆคนไหนทำถูกต้องกันไหมคะ เดี๋ยวเรามาลองกันอีกรอบนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เก่งกันทุกคนเลยค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูอ้อมจะเปิดวิดีทัศน์เรื่องร้อยเรื่องเมืองไทยตอนยี่เป็งให้เด็กๆดูก่อนนะคะ เด็กๆต้องตั้งใจดูกันด้วยนะคะ แล้วคุณครูอ้อมจะมีคำถามมาถามเด็กๆค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยนะคะ
ร้อยเรื่องเมืองไทย
เมื่อถึงเดือนยี่เหนือ หรือเดือนสิบสองภาคกลาง ชาวล้านนาจะประกอบพิธีกรรมบูชาพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในวันขึ้นสิบห้าค่ำหรือคืนเดือนเพ็ญ หรือเดือนเป็ง จึงเรียกประเพณีบูชาในเดือนยี่ว่า บุญยี่เป็ง ยี่เป็งคือประเพณีสำคัญของชาวล้านนา จัดขึ้นระหว่างวันขึ้นสิบสามค่ำถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนยี่เหนือ ประกอบด้วยประเพณีชักโคมและลอยโคม หรือลอยขโมด หรือลอยกระทง เดิมเชื่อว่าเป็นการบูชาพระนารายณ์ซึ่งบรรทมในเกษียรสมุทร บ้างเชื่อว่าบูชาพระอุปคุต พระอรหันต์ผู้มีฤทธิ์ซึ่งบำเพ็ญเพียรใต้สะดือทะเลลึก ในวันขึ้นสิบสามค่ำหรือวันดา ชาวบ้านจะช่วยกันเตรียมสิ่งของสำหรับทำบุญ จัดทำประตูป่าไว้ตามบ้านหรือคุ้มวัด เมื่อถึงวันขึ้นสิบสี่ค่ำ จะร่วมกันทำบุญตักบาตร ฟังเทศน์ นิยมทำกระทงขนาดใหญ่ใส่ของกินของใช้ไปไว้ที่วัดเพื่อเป็นทาน ในบางพื้นที่ ชาวบ้านจะทำสเปา หรือกระทงรูปทรงคล้ายเรือ บรรจุเครื่องสักการะ มีธูปเทียนพร้อมทั้งเครื่องอุปโภค ปล่อยลงในแม่น้ำ เพื่อสักการะพระแม่คงคา เรียกว่า ล่องสะเปา คืนวันขึ้นสิบห้าค่ำ ชาวบ้านจะร่วมกันจุดถ้วยประทีปไว้ตามสถูปเจดีย์และพุทธสถาน เรียกว่า จุดผางปฏิษ เพื่อบูชาพระรัตนตรัย นอกจากนี้ยังจุดโคมลอยปล่อยขึ้นสู่ท้องฟ้า เชื่อว่าเพื่อบูชาพระเกศแก้วจุฬามณี บนสวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ และปัดเป่าโชคร้ายทั้งหลาย ให้ลอยไปกับโคม ประเพณียี่เป็ง สะท้อนความกตัญญูของชาวล้านนาที่มีต่อพระพุทธศาสนา บรรพบุรุษ เทพยดาอารักษ์ ความเคารพในธรรมชาติและความอุดมสมบูรณ์ แบบฉบับดีงามของสังคมไทย ที่สืบมาจนถึงทุกวันนี้
ร้อยเรื่องเมืองไทย
หลังจากที่เด็กได้ชมวิดีทัศน์กันไปแล้วนะคะ เด็กๆพอจะทราบไหมคะ ว่าวิดีทัศน์มีเนื้อเรื่องหรือเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ มีเด็กๆคนไหนตอบครูอ้อมได้บ้างคะ ไหนส่งเสียงให้ครูอ้อมได้ยินหน่อยค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ วิดีทัศน์ที่เด็กชมไปเมื่อสักครู่นี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับประเพณียี่เป็งนะคะ เด็กๆพอจะทราบไหมคะว่าประเพณียี่เป็งเป็นของจังหวัดอะไรคะ มีคนไหนตอบคุณครูอ้อมได้บ้างคะ ใช่แล้วค่ะ ประเพณียี่เป็งนะคะ เป็นประเพณีของทางภาคเหนือของจังหวัดเชียงใหม่ของเราเองค่ะ และมีความสำคัญอย่างไรบ้าง มีเด็กๆคนไหนพอจะทราบไหมคะ ถ้ามีเด็กคนไหนที่บอกครูอ้อมได้นะคะ ส่งเสียงมาให้ครูอ้อมได้ยินเลยนะคะ ครูอ้อมรอฟังอยู่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ประเพณียี่เป็งนะคะ เป็นการทำบุญเพื่อบูชาแม่น้ำ ขอขมาพระแม่คงคานะคะ และการทำบุญสะเดาะเคราะห์นะคะ เพื่อให้เราอยู่เย็นเป็นสุขกันค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ คุณครูอ้อมมีเรื่องเล่าหรือตำนานเกี่ยวกับประเพณีต่างๆนะคะ มาเล่าให้เด็กฟังด้วยค่ะ เรื่องราวของคุณครูอ้อมนั้นน่าสนใจมากๆเลยค่ะเด็กๆ ถ้าเด็กๆคนไหนอยากฟังแล้วนะคะ เด็กๆนั่งให้เรียบร้อยนะคะ และตั้งใจฟังคุณครูอ้อมด้วยนะคะ เราจะไม่ส่งเสียงดังขณะที่คุณครูอ้อมกำลังเล่านะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูอ้อมจะไปเล่าให้เด็กฟังเลยค่ะ หนึ่งนะคะ ประเพณีที่คุณครูอ้อมจะมาเล่าให้เด็กฟังคือ ประเพณีการบูชาเสาหลักเมือง หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าการบูชาเสาอินทขิลนั่นเองค่ะ เป็นการบูชาเสาหลักเมืองนะคะเด็กๆ เราจะให้ประชาชนนะคะ ได้ส่งน้ำและได้ไปใส่ขันดอกที่วัดนั่นเองค่ะ เป็นการเสริมสิริมงคลให้แก่ตนเองนะคะ และทำให้บ้านเมืองของเรานะคะ อยู่เย็นเป็นสุขนั่นเองค่ะ ประเพณีที่สองนะคะ เป็นประเพณียี่เป็ง จากที่เด็กๆนะคะ ได้ชมวีทัศน์ไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ เป็นประเพณีเกี่ยวกับการลอยกระทงของล้านนาของเรานั่นเองค่ะ คำว่ายี่นะคะ จะแปลว่าสอง และคำว่าเปงนะคะ จะแปลว่าเพน ซึ่งแปลว่าคืนพระจันทร์เต็มดวงนั่นเองค่ะ งานประเพณีของภาคเหนือของเรานะคะ จะมีอยู่สามวันค่ะ วันแรกนะคะจะเป็นวันขึ้น สิบสาม ค่ำนะคะ ที่เราเรียกกันทางภาคเหนือว่าวันดานั่นเองค่ะ เป็นวันที่คุณพ่อคุณแม่ของเด็กๆนะคะ จะไปซื้อของนะคะ เพื่อเตรียมตัวที่จะไปวัดนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นวันขึ้น สิบสี่ ค่ำนะคะ เราจะไปทำบุญกันที่วัดนะคะ พร้อมกระทงใหญ่และเราจะนำพวกอาหารเครื่องใช้นะคะ ใส่เข้าไปในกระทงเพื่อทำทานให้แก่คนยากคนจนนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปค่ะ เป็นวันขึ้น สิบห้า ค่ำนั่นเองค่ะ เราจะนำกระทงใหญ่ที่อยู่ที่วัดนะคะ และกระทงเล็กส่วนตัวของเรานะคะ ไปลอยในแม่น้ำนั่นเองค่ะ สำหรับในช่วงเย็นนะคะ ทางบ้านของเรานะคะ จะมีการตกแต่งบ้านเรือนอย่างสวยงามเลยนะคะ โดยจะทำเป็นซุ้มประตูป่าอย่างในรูปที่ครูอ้อมขึ้นให้เด็กๆดูเลยนะคะ แล้วก็จะมีการทำจากต้นอ้อย ต้นกล้วยนะคะ แล้วก็ทางมะพร้าวนั่นเองค่ะ และจะมีดอกไม้ มีตุง มีโคมนะคะ แบบต่างๆเยอะแยะมากมายเลยค่ะเด็กๆ และที่สำคัญเลย เด็กๆเคยเห็นไหมคะ คุณพ่อคุณแม่จะจุดผางประทีปรอบบ้านของเราเลย ผางประทีปนะคะ จะมีลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ และก็จะมีการจุดโคมลอยนั่นเองค่ะเด็กๆ สามนะคะ จะเป็นประเพณีแห่ไม้ค้ำโพค่ะ ซึ่งเป็นประเพณีที่สำคัญของชาวอำเภอจอมทองนะคะเด็กๆ จะจัดขึ้นในเดือนเมษายนทุกๆวันที่ สิบห้า เป็นต้นไปค่ะ จะจัดขึ้นในทุกปีเลยนะคะเด็กๆ เป็นประเพณีที่สำคัญมากๆค่ะ เป็นการค้ำชีวิตของตนเองให้ยั่งยืนนานนะคะเด็กๆ ให้มีสุขสงบร่มเย็นนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้นะคะก็จะเป็นไม้งามขนาดต่างๆนะคะ เดี๋ยวคุณครูอ้อมจะขึ้นรูปไว้ให้เด็กๆดูนะคะ ก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันไปนะคะ หลังจากนั้นนะคะ หลังจากที่เราจะทำพิธีเสร็จนะคะ ชาวบ้านก็จะนำไม้นะคะ ไปค้ำไว้ที่ต้นโพในวัดที่อยู่ใกล้บ้านของเรานั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆ เป็นประเพณีที่สี่ค่ะ เป็นประเพณีมหกรรมไม้ดอกไม้ประดับ ซึ่งเป็นประเพณีที่ขึ้นชื่อของทางภาคเหนือของเรามากๆเลยค่ะ ส่วนมากนะคะจะจัดที่จังหวัดเชียงใหม่ของเรานั่นเองค่ะ เชียงใหม่ของเรานะคะ เป็นดินแดนที่อุดมสมบูรณ์ค่ะ เต็มไปด้วยดอกไม้นานาพันธุ์เลยนะคะเด็กๆ เขาจะมีการจัดงานนะคะ ซึ่งจะมีขบวนรถแห่ตกแต่งไปด้วยดอกไม้ค่ะ แล้วก็จะมีเทพีแต่งตัวสวยงามนั่งบนรถ และยังมีการประกวดนางงามบุปผาชาตินะคะ ซึ่งจะมีการแต่งกายด้วยดอกไม้นะคะ เด็กๆสวยงามมากๆเลยค่ะ ถ้าเด็กๆได้มีโอกาสไปเที่ยวกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ เด็กๆไปชมดอกไม้ แล้วก็ไปชมความสวยงามได้นะคะ เดี๋ยวคุณครูอ้อมจะขึ้นรูปไว้ให้เด็กๆได้ดูกันนะคะ หลังจากที่เราพูดถึงประเพณีของจังหวัดเชียงใหม่ไปแล้วนะคะ เด็กๆพอจะทราบไหมคะ เมื่อเราไปเข้าร่วมพิธีต่างๆ เราจะต้องแต่งกายอย่างไรคะเด็กๆ เดี๋ยวครูอ้อมจะขึ้นรูปให้เด็กๆดูนะคะ เด็กๆลองดูสิคะว่าเราควรแต่งกายอย่างไร ใช่แล้วค่ะเด็กๆ เราต้องแต่งกายให้เรียบร้อยนะคะ หรือจะใส่ชุดพื้นเมืองผ้าซิ่นล้านนาของประจำภาคเหนือของเรานั่นเองค่ะ เดี๋ยวครูอ้อมนะคะ จะขึ้นรูปให้เด็กดูนะคะ เป็นการแต่งกายที่เรียบร้อยและให้เกียรติสถานที่มากๆเลยค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ คุณครูอ้อมจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์กันค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมต่อไปกันได้เลยค่ะ มาพบกับครูอ้อมในกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นะคะ วันนี้นะคะคุณครูอ้อมจะพาเด็กๆไปสานกระเป๋ากันค่ะ แต่จะมีวิธีการทำอย่างไรนั้น เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆวันนี้นะคะ เราจะมาทำการสานกระเป๋ากันนะคะ อุปกรณ์ของคุณครูอ้อมนะคะ ก็จะมีกรรไกรปลายมนแบบนี้นะคะ แล้วก็สีเทียนใบงานที่คุณครูอ้อมแจกไปให้นะคะ แล้วก็จะมีกระดาษเป็นช่องๆแบบนี้เลยนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ เราจะมาระบายสีกระเป๋ากันก่อนนะคะ เด็กๆสามารถระบายได้ตามใจชอบเลยนะคะ เด็กๆอยากได้กระเป๋าเป็นสีอะไรก็ระบายลงไปได้เลยนะคะ ระบายให้สวยงามเลยนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆระบายทั้งสองแผ่นเลยนะคะ เราตัดไปดูตอนที่ระบายเสร็จกันได้เลยนะคะ หลังจากที่เราระบายสีกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ใช้กรรไกรตัดตามรอยเลยนะคะ ตัดตามเส้นแบบนี้เลยนะคะ ตัดให้ครบที่เด็กๆระบายสีไว้ได้เลยนะคะ เราจะได้เป็นเส้นๆออกมาแบบนี้ค่ะ หลังจากที่เราตัดเสร็จแล้วนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ใบงานกันค่ะ คุณครูจะขีดเส้นกึ่งกลางไว้ให้เด็กๆนะคะ ให้เด็กๆนะคะ พับลงเลยค่ะ พับลงแล้วเราจะได้แบบนี้นะคะ ให้เด็กๆค่ะ ตัดตามรอยเลยนะคะ ไปจนถึงขอบสีดำตรงข้างบนเลยนะคะ หลังจากที่เราตัดเสร็จเรียบร้อยนะคะ จะได้หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ให้เด็กๆคลี่กระดาษออกเหมือนเดิมค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราจะมาเริ่มสานกระเป๋ากันเลยค่ะ ให้เด็กเลือกกระดาษนะคะ สีอะไรก็ได้นะคะ เราจะสอดกระดาษแผ่นแรกนะคะ ลงไปก่อนนะคะ แบบนี้นะคะ เราจะสอดแบบขึ้นลงนะคะ เด็กๆ ขึ้นลงไปเรื่อยๆเลยนะคะ เส้นแรกนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะคะ ให้เด็กดันมันขึ้นไปให้อยู่บนสุดเลยนะคะ ต่อไปค่ะ เส้นแรกลงแล้วใช่ไหมคะ เส้นต่อไปนะคะ ให้เด็กเอาทับไปแบบนี้เลยค่ะ ขึ้นลงขึ้นลงเหมือนกันนะคะ เด็กๆเราก็จะได้เส้นที่สองแล้วค่ะ ให้เด็กดันขึ้นไปเลยนะคะ ลักษณะของเส้นนะคะ จะเป็นเส้นสับหว่างกันนะคะ เด็กๆ สลับกันขึ้นลงขึ้นลงค่ะ หลังจากที่เด็กทำเสร็จเรียบร้อยนะคะ จะได้หน้าตาออกมาแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นผลงานที่คุณครูอ้อมได้ทำมานะคะ นี่เลยค่ะ และให้เด็กๆนะคะ เขียนชื่อให้เรียบร้อยด้วยนะคะ นำมาส่งคุณครูอ้อมในวันที่เรามารับนมกันอีกครั้งนะคะค่ะเด็กๆมาพบกับคุณครูอ้อมนะคะ ในกิจกรรมเล่นตามมุมประสบการณ์นะคะ มุมแรกเลยนะคะ จะเป็นมุมบล็อกนะคะ หรือมุมดนตรีนั่นเองนะคะ จะเป็นการให้เด็กได้เล่นตามจินตนาการและเล่นกับเพื่อนนะคะ แล้วก็จะเสริมสร้างกล้ามเนื้อมือมัดเล็กนะคะ ในการหยิบจับสิ่งของทั้งชิ้นเล็กและก็ชิ้นใหญ่นะคะ มุมต่อไปนะคะ เป็นมุมบทบาทสมมุตินะคะ ให้เด็กๆนะคะ ได้แสดงบทบาทสมมุติจำลองตามสถานการณ์ของตัวเองที่ตัวเองอยากจะเป็นนะคะ เช่น เด็กๆอยากจะเป็นพ่อแม่แม่ค้าพ่อค้าเป็นหมอเป็นพยาบาลนะคะ เด็กๆก็จะสามารถเล่าเรื่องราวของตัวเองออกมาผ่านการแสดงบทบาทสมมุติได้นะคะ แล้วก็จะสามารถเล่นร่วมกับเพื่อนได้อย่างมีความสุขค่ะ มุมหนังสือค่ะ จะช่วยให้เด็กนะคะ เสริมสร้างทักษะในเรื่องของด้านทางภาษานะคะ ในเรื่องของการอ่านนะคะ การคุ้นชินกับตัวหนังสือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านจากรูปภาพ การอ่านจากตัวหนังสือที่เด็กเห็นในหนังสือนะคะ ค่ะมุมศิลปะนะคะจะช่วยให้เด็กได้มีสมาธิมากขึ้นนะคะ จะทำให้เด็กสร้างสรรค์ผลงานได้อย่างสวยงามค่ะ แล้วก็จะฝึกกล้ามเนื้อมือมัดเล็กในการทำงานศิลปะได้ด้วยนะคะ มุมสุดท้ายค่ะ เป็นมุมวิทยาศาสตร์ค่ะ จะฝึกให้เด็กๆนะคะ มีการสังเกตนะคะ การตั้งคำถามนะคะ และจะทำให้เด็กๆได้มีการทดลองนะคะ ในการทำกิจกรรมต่างๆนะคะ รวมไปถึงการค้นหาคำตอบที่เด็กอยากรู้ด้วยตนเองได้ค่ะ ค่ะ และในการเล่นของเล่นนะคะ เด็กๆควรเก็บของเล่นเข้าที่ให้เรียบร้อยนะคะ อย่าวางเกะกะพื้นหรือทางเดินนะคะ เพราะว่าจะทำให้เด็กเกิดอันตรายหรือว่าเกิดลื่นล้มได้นะคะ วันนี้คุณครูอ้อมนะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ